สิทธิราชการเบิกค่ารักษาได้มากน้อยแค่ไหน เล่าประสบการณ์จากลูกค้านะคะ เป็นราชการจะทำต้อกระจก ต้อกระจกเนี่ยเกิดจากการที่เราอายุเยอะขึ้น แล้วสายตาพร่ามัวก็ต้องไปลอกต้อออกนะคะ เป็นตามอายุทุกคนมีโอกาสที่จะรักษานะคะในโลกนี้ ซึ่งลูกค้าเล่าให้ฟังว่าไปรักษาที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งสิทธิราชการเนี่ยเบิกได้แค่ 20,000 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ว่าค่ารักษานะคะออกมา 50,000 กว่าบาท นี่คือลอกต้อกระจกแค่หนึ่งข้างทำไมถึงเบิกได้ไม่หมด เพราะว่าเลนส์ในการที่เราเปลี่ยนต้อกระจกเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ ถ้าเกิดว่าเราเป็นเลนส์ธรรมดาอาจจะ cover ในส่วนนั้นก็คือในราคา 20,000 กว่าบาท แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เลนส์พิเศษที่มันสามารถมองได้ในระยะใกล้และในระยะไกลได้ เหมือนเป็นเลนส์พิเศษที่มันสามารถปรับการมองเห็นได้อะค่ะ ตรงเนี้ยจะอยู่ในราคาค่อนข้างสูงค่ะ ขึ้นไปถึง 50,000 เพราะฉะนั้นลูกค้าคนนี้ต้องจ่ายส่วนต่างในการที่ใช้สิทธิราชการ 30,000 บาท แพงอยู่นะ ซึ่งยังเน้นย้ำอยู่นะคะว่าประกันสุขภาพค่อนข้างสำคัญมาก ๆ เลย ข้อดีของประกันสุขภาพส่วนตัวก็คือ เราสามารถเลือกการรักษาได้ ดีที่สุดคุณจะเอาเลนส์ไหน มองใกล้ไกลได้เลนส์พิเศษเขาก็ cover ค่ารักษาพยาบาลหมดเลย ไม่ได้มีมาแบ่งเหมือนสิทธิราชการเนาะถ้าใครมีข้อสงสัยใด ๆนะคะสำหรับการรักษาในสิทธิราชการไม่ว่าจะเป็นโรคต้อหรือว่าโรคอื่นๆ เกณฑ์ก็ยินดีจะให้คำแนะนำนะคะ